Stay healthy with Bumrungrad.
คุณผู้ชมคะและสำหรับช่วงนี้เรื่องของสุขภาพเราจะคุยกันถึงรากฟันเทียม ใครที่ควรจะต้องใส่รากฟันเทียมนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเราผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์ภัควัฒน์ชาตริยานุโยคนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะหมอคะ
สวัสดีครับคุณมยุราสวัสดีครับ
หลายท่านก็อยากจะทราบว่าเอ๊ะรากฟันเทียมที่เขาคุยกันมันคืออะไรคะ
ครับรากฟันเทียมเนี่ยคือรากที่เอามาทดแทนรากฟันธรรมชาติที่สูญเสียไปแล้ว โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะทำเป็นรูปแบบสกรูไทเทเนียมแล้วใส่เข้าไปในบริเวณที่ฟันธรรมชาติถูกถอนไปแล้ว ใส่เข้าไปในกระดูกของคนไข้แล้วเราถึงจะมาพิมพ์ปากเพื่อที่จะใส่ครอบฟันตัวนี้ลงไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ทดแทนฟันธรรมชาติที่สูญเสียไปครับ
ข้อดีของการใส่รากฟันเทียม
ข้อดีคือมันเพิ่มประสิทธิภาพในการบดเคี้ยว
ค่ะ
คนไข้ที่ถูกถอนฟันไปแล้วเนี่ยมักจะต้องใส่ฟันปลอมคราวนี้ฟันปลอมเนี่ยมันขยับมันเคี้ยวได้ไม่ดีมันเจ็บ เราก็จะมีตัวรากฟันเทียมนี่แหละครับที่มาทดแทนเพื่อให้บดเคี้ยวได้เหมือนฟันธรรมชาติ
เมื่อไหร่ที่แพทย์จะพิจารณาว่าเอ๊ะคุณเนี่ยจะต้องใส่รากฟันเทียมแล้วล่ะ
คนไข้ที่สูญเสียฟันธรรมชาติไปหรือในบางกรณีคือคนไข้อุบัติเหตุต้องถูกถอนออกไปเราก็จะพิจารณาใส่รากฟันเทียมให้ครับ
ค่ะมีอายุการใช้งานไหมคะว่าใส่แล้วจะอยู่ได้กี่ปีแล้วจะต้องเปลี่ยน
ถ้าเกิดดูแลทำความสะอาดได้ดีนะครับไปหาทันตแพทย์ทุกหกเดือนเนี่ยรากเทียมเนี่ยสามารถจะอยู่ได้ตลอดครับ
การบริการของศูนย์ทันตกรรมของ Bumrungrad เนี่ยเรามีการบริการอะไรบ้าง
ขั้นแรกคือคนไข้จะนัดมาทำการปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับว่าจะต้องทำอะไรบ้างเพราะในบางกรณีเนี่ยอาจจะต้องมีการปลูกกระดูกร่วมด้วยในกรณีที่ฟันสูญเสียไปนานแล้วกระดูกจะมีการยุบตัวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มขั้นตอนถัดไปคือการผ่าตัดใส่รากฟันเทียมเราก็จะรอประมาณ
ค่ะ
สองถึงสี่ เดือนเพื่อที่มาพิมพ์ปากหรือสแกนฟันเพื่อใส่ครอบฟันกรณีคนไข้อุบัติเหตุมาฟันหักนะครับใส่รากฟันเทียมแล้วก็ใส่ครอบชั่วคราวให้คนไข้ได้ในวันเดียวกันคือคนไข้กลับบ้านไปอ่ะจะไม่หลอนะครับ
ค่ะ เรียกว่าการบริการของที่ Bumrungrad ศูนย์ทันตกรรมเนี่ยของเราเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง
ข้อแรกเลยเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยการทำรากฟันเทียมนะครับจะต้องมีคุณหมอใส่ฟันและคุณหมอผ่าตัดแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเราสามารถจะทำได้โดยคุณหมอท่านเดียวคือคุณหมอเป็นคน plan ผ่าตัดแล้วก็ใส่ฟันในคนเดียวกันแล้วก็จะมีการ plan ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับด้วยระบบ ซีที
อ๋อ
สแกนแล้วที่โรงพยาบาลเนี่ยทุกอย่างเนี่ย sterile นะครับ part ของรากเทียมทุกชิ้นเนี่ยของคนไข้เนี่ยก็คือจะใช้กับคนไข้คนเดียวเท่านั้นเราจะไม่มีการนำมาใช้กับคนไข้ท่านอื่น
ค่ะ อ่า
ในคนไข้ที่ต้องทำหลายๆซี่เราก็สามารถจะดมยาสลบนะครับคือคนไข้ไม่ต้องรู้สึกตัวเลยระหว่างทำตื่นอีกมาทีเดียวเสร็จเลยครับแล้วก็รากเทียมที่เราเลือกใช้ที่ศูนย์ทันตกรรมโรงพยาบาล Bumrungrad นะครับเราเลือกใช้รากเทียมที่เป็น Top of the Line คือ Top Brand เท่านั้นนะครับ
อ๋อคือใช้ของดีเลยนะคะ
ใช้ของดีเลยทุกอย่างเป็นของดีทั้งหมด
คุณผู้ชมก็คงจะหายข้องใจแล้วเพราะหลายท่านถามว่าการใส่รากฟันเทียมใส่แล้วมันดียังไงใส่แล้วมีประโยชน์ยังไงใส่แล้วเออเป็นยังไงลองมาคุยกันหน่อยก็ลองปรึกษาคุณหมอดูนะคะว่าเราจำเป็นต้องทำไหม วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์ภัควัฒน์ชาตริยานุโยคค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องนะคะ กับ Bumrungrad Health Fair สองพันยี่สิบ นะคะสำหรับท่านที่พลาดโอกาสในปีที่แล้ว ปีนี้ทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ก็มีแพ็กเกจตรวจสุขภาพแบบ Exclusive เลยนะคะ นั่นก็คือ buy one get one เราจะพบกับแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ซึ่งดีๆ อย่างนี้ได้ที่ Central Embassy ชั้น G นะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาไปจนถึง สิบเก้า นาฬิกาค่ะ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไวท์ไลฟ์